สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างตี้สิพามาเบิ่งวิธีเอาตัวอ่อนของผึ้งเนาะพี่น้อง นี่ครับ ต้มน้ำให้เดือดครับพี่น้อง แล้วก็เอาฮังที่เป็นตัวอ่อนของผึ้งนั่นใส่ลงไปเลย พอน้ำมันเดือดแล้ว ไอ้ตัวที่ว่ามันปิดรูอยู่นี่ มันสิแตกเลย ตัวอ่อนสิออกมาเองพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่ ตัวอ่อนฮังผึ้ง บางคนเขาสิกินแบบกัดกินเลยก็มี บางคนกิน แต่ว่าช่างตี้เอามาต้มแบบนี้ เพื่อให้ตัวอ่อนออกมาเอง นี่มาพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ นี่หลายเลย เห็นบ่นี่ นี่ ออกมาเองอย่างหลายเลย เพื่อเขาจะกินง่ายๆ พี่น้อง ถ้าเขาได้แล้ว เอาไปเจียวไข่ เจียวใส่ไข่ก็ได้พี่น้องนี่ เจียวใส่ไข่ก็ได้ หรือว่ากินเลยก็ได้ เห็นบ่พี่น้อง โอเคนะครับ ตามนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเขาต้มเสร็จแล้วแม่นบ่ บัดนี้เขาสิมาแยกระหว่างไอ้ไข่ผึ้งกับไอ้ตัวผึ้งอ่อนนี่ เขาเตรียมน้ำเย็นมาสิพี่น้อง เตรียมน้ำเย็นมา เอาใส่น้ำเย็นสิ มันก็แยกส่วนเลยพี่น้อง แยกส่วนเป็นของไผของมันเลย ไข่ก็สิลอยขึ้นมา ตัวอ่อนก็สิจมลงไปในน้ำ อย่างนี้ครับ พี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง เบิ่งตัวอ่อนบักหลายพี่น้องเอ้ย ตัวอ่อนบักหลายเลย ตัวอ่อนนี่คือกันกับไอ้ตัวอ่อนต่อพี่น้อง ออกมันๆ หวานๆ มันๆ คือกันเลย ตามนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเราได้ตัวอ่อนมันแล้ว เป็นประมาณนี้พี่น้อง คือไอ้ตัวอ่อนต่อเลย เห็นบ่ รสชาติออกมันๆ หวานๆ เจียวใส่ไข่เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย สุดยอดเลย เออ